สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ อันนี้ก็มารอนักเรียนนะครับ เข้าเรียนเลยนะครับ ตอนนี้ กับการเรียนออนไลน์ตรงนี้นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงคาบบ่ายนะครับผม นักเรียนหายหมดเลยฮะ <laughs> เมื่อวานถามนักเรียนครับ ทำไมไม่เข้าเรียน นักเรียนบอกที่บ้านใช้บลีซฮะ ทำไมอ่ะ ก็ลืมไปเลยว่าเคยมีคราบนะฮะ โอ้โห
D J Posse.
เออ ว่ากันไป ไป ไป อ่ะ ช่วงนี้นักเรียนก็จะเหงาๆหน่อยนะครับ อยู่ที่บ้านนะครับ ต้องอยู่ห่างจากสังคมนะครับ ลดความเสี่ยงเรื่องโควิด สิบเก้า นะครับ อยู่บ้านทำงานอยู่กับผู้ปกครองนะครับ นักเรียนบางคนนี่นะครับ อยู่บ้านแทบเป็นใบ้นะครับ อยู่โรงเรียนแทบเป็นบ้า <laughs> เออ อ่ะ เดี๋ยวชั่วโมงบ่ายตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวเข้าเรียนเลยนะครับ เดี๋ยวจำเข้าเรียนในห้องคาราโอเกะนะฮะ กับวิชาดนตรีนะครับผม <laughs> นักเรียนคนไหนเข้ามาแล้วนะครับ คนไหนเข้ามาแล้ว รายงานตัวได้เลยนะครับ ตอนนี้ยังเงียบกริบ ตอนนี้ยังเงียบกริบเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปวิชาต่อไปกันเลยนะครับ วิชาต่อไปเป็นวิชาคณิตศาสตร์นะครับ เขาบอกวิชาคณิตศาสตร์ต้องคิดเร็ว แล้วถ้าคิดถึงเธอต้องเรียนอะไรนะครับ เออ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 
Mister Policeman, I don't want no trouble. I just wanna drop my jiggle it down to the floor. Hey, Mister Policeman, why you wanna holler at me? I just wanna drop my jiggle it down to the floor.
อ่าตอนนี้ยังรอนักเรียนอยู่นะครับ ไม่มีเลยนะครับ ไม่มีนักเรียนมาเหรอครับ อ๋อใช่ครับผม <laughs> อ่าวิชาต่อไปครับวิชาภาษาอังกฤษนะครับ วิชาภาษาอังกฤษก็มีคำถามอยู่ว่า คำว่า love นี่แปลว่าอะไรนะครับ ครูบอกว่าอ๋อ love แปลว่ารักไงครับ เอ่อขอบคุณนะครับที่ทำให้รู้จักคำว่ารัก <laughs> เอาไปต่อครับไปต่อครับ อย่าท้อครับอย่าท้อ <laughs> อ่าต่อไปเป็นวิชาวิทยาศาสตร์นะครับผม วิชาวิทยาศาสตร์นะครับ คุณครูก็ให้โจทย์มาว่านะครับ จงผสมสารที่ทำให้เพื่อนไม่ง่วงนะฮะ เป็นวิชาเคมีนะครับ โอ้นักเรียนบอกไม่ยากไม่ยาก นักเรียนบอกขอไปทำอุปกรณ์แป๊บหนึ่งครับ เออว่ากันไป เอาไปกันต่อเลยครับ ชั่วโมงต่อไปครับวิชาพละนะครับ วิชาพละเราจะสร้างนะครับ สร้างลานยาเสพติดต้านภัยกีฬา เฮ้ยไม่ใช่นะฮะไม่ใช่ไม่ใช่ สร้างลานกีฬาอ่าอะไรนะต้าน เออต้านอะไรนะเอออ่ะแน่ จำไม่ได้แล้วครับตอนนี้ <laughs> กับโครงการอะไรนะครับ โครงการโรงเรียนสีขาว หญ้าสีเขียว เอ่ออะไรต่อนะอ่ะ เอ๊ช่วงนี้ครูขี้ลืมจังเลยเนาะ เอาไปไปไป อ่าต่อไปวิชาสุขศึกษาต่อเลยนะฮะ เดี๋ยววิชาสุขศึกษานี่จะมีเรื่องการสอนเพศศึกษาใช่ไหมฮะ เราจะมีอาจารย์วิทยากรพิเศษนะครับ เป็นอาจารย์สอนโดยอาจารย์ลีน่านะครับกับอาจารย์ สิตังส้มหยุด ไม่ไหวไม่ไหว อ่ะเดี๋ยวส่งท้ายกันแล้วนะส่งท้ายชั่วโมงนี้นะฮะ กับวิชานี้เลยครับ วิชาคอมพิวเตอร์นะครับ ก่อนเรียนคอมพิวเตอร์นี่เราต้องเพิ่มแรมครับเพิ่มแรม